คือคือผมเห็นตุ๊กตาผีครับ อ๋อ ใช่แล้ว คือฉันจะไปฆ่ามันเลยนะ คือฉันจะไปจับมันด้วยแหละ แต่คือเพื่อนฉันเนี่ยกำกำลังพลกำลังพลเนี่ยตายหมดเลย โดย Chucky เนี่ยแหละ โอเค เดินมาไกลมากจากที่เราสู้นารูโตะมาสินะ เออ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันมีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยนะ เอ้ย แล้วมันมีทางต่อด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปทางต่อดีกว่าครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย <laughs> นะครับ โอเค อยู่กับผมดีมนะครับผมอ่าอยู่กับผมดีมนะครับผมอ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับผมโอเค หลังจากที่ผมสู้กับนารูโตะไปนะผมผมต้องเปิดลัคกี้บ็อกสู้กับใครก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหมันมืดมากเลยครับ เฮ้ย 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 นี่มันตุ๊กตานี่หว่า ตุ๊กตาโง่ เฮ้ย เฮ้ย มัน Chucky นี่หว่า โอ้ยโอ้ย เราต้องมาสู้กับ Chucky แล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้โคตรน่ากลัวเลย ระวัง โอ้ย น่าจะบอกตั้งแต่ใต้ถ้ำนะ โอ้ยคุณเอ้ย โอ้ Chucky เหรอเนี่ย โอ้ โอ้ หัวใจวาย โหมีกันด้วย โอเค บ้านหลังนี้น่าจะมีคนอยู่นะ ไม่ใช่จะเป็นทิฟฟานี่ที่เป็นเมีย Chucky นะเฮ้ย โอเค เอ้าจ่าเจมส์สวัสดีครับจ่าเออหวัดดี ว่าไง คือ คือผมเห็นตุ๊กตาผีครับ อ๋อ ใช่แล้ว คือฉันจะไปฆ่ามันเลยนะ คือฉันจะไปจับมันด้วยแหละ แต่คือเพื่อนฉันเนี่ยกำกำลังพลกำลังพลเนี่ยตายหมดเลย โดย Chucky เนี่ยแหละ เออ แล้วผมช่วยอะไรได้ไหมครับ เออ ถ้าเจ้ากล้านะ เจ้าก็ไปเปิดกล่องที่อยู่ในบ้านหลังเนี่ยแหละ อยู่ตรงเตียงเนี่ยแหละ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะช่วยนะ เออเอออ๋อ นี่มัน ลัคกี้บ็อก ลัคกี้บ็อกหมีนี่หว่า โอเค โอเค โอเคครับ โอเค เก็บมา โอเค ฮึบ แล้วก็เก็บมาฮึบจึ๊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 บตรงนี้คืออะไรอะกล่อง อ๋อ แล้วกล่องนี้คือกล่องอะไรครับจ่าเจมส์อ๋อ คือมันเป็นรางวัลของเจ้านะ ถ้าเกิดเจ้าฆ่ามันได้นะ เอาไปเลยรางวัล โอเคผม ผมจะทำให้เต็มที่ครับ เออ โอเค โอเคนะครับ เออ ฉันจะหวังในตัวนาย โอเคครับผม ต้องมาสู้กับตุ๊กตาผีเนี่ยนะ บ้าจริง โอ้โห มาถึงก็เจอดอกไม้เลยครับท่านผู้ชมครับ อ้ายโอเค ก็ Chucky นี้มันมีภาคใหม่มาด้วยนะ เป็นภาค Curse of Chucky ครับผม เป็นภาคเจ็ดนะครับผมก็คือเป็นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้มากนะผมคือชอบดูนะครับ เออ ไม่รู้ทำไมหลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย กลัว แต่กูโรคจิตชอบดูครับ <laughs> เออ นะครับ แต่แต่ผมเนี่ยคือ เมื่อก่อนตอนเด็กๆคือกลัวนะเว้ย แต่ตอนพอประมาณสักป ปห้าปหกเนี่ยคือแบบเริ่มอยากดูมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ผมก็เลยติดตามมาตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคเจ็ดนะครับ ภาคเจ็ดนี้มันออกมาเป็นซาวด์แท็กแล้วนะครับ แต่ผมรอมันเป็นภาคไทยอยู่นะครับ มันไม่ได้เข้าโรงนะครับ มันคือมันไม่ได้เข้าโรงตั้งแต่ภาค ภาคหกแล้วครับ คือเหมือนจะเป็นน่าจะทุนน้อยครับในการสร้างหนังนะครับ เออ นะครับผม โอเค ซึ่งไม่ต้องถามหรอกทำไมถึงรู้มากนะครับ คือกูเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้หรอก คือแค่ชอบดูเฉยๆนะครับ แต่คือแบบชอบติดตามเรื่องนี้เฉยๆนะครับ แต่ก็ถ้ากลัวไหมก็มีก็มีบ้างนะครับ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดใจดูมาสักนิดนึงมันก็ไม่น่ากลัวนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดใจดูมันนะครับผม โอเค เรามีเบ็ดนะผม lucky นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราขอทำการเป็น time set day ดีกว่านะครับผม โอเค ฮึจึ๊บเอ๊บได้อาหารมาไม่ต้องการเรามีสเต็กเว้ย โอเค เราได้ฟองน้ำมา เราได้ปักปลาปักเป้ามา เราได้สมุดมา เอ้ย มันไม่มีของดีเลยเหรอ ไม่มีของดีเลยเหรอ ลัคกี้เนี่ย เราจะเอาไปสู้อะไรกับ Chucky เนี่ย Chucky มีตั้งสามหมื่นนะเว้ย เลือดอะ เฮ้ย จริงจังนะเว้ย Chucky มีเลือดตั้งสามหมื่นแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมตอนที่เราไปเจอเขาอะเขามีอ่าขวาน เออไม่ใช่ขวานสิ มีเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น อ่าค้อนนะครับ โหดมากนะครับผม แล้วในนั้นมีคนตายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ โอ้ my fucking god dirt อันนี้คือ unlucky potion เดี๋ยวเอาค่อยไปปา Chucky แต่ไม่เอาดีกว่านะ ค่อยไปปา เฮ้ย เรามีดาบแล้ว โอเค โอเค เฮ้ยจึ๊บ โอเค อันนี้หวังว่าจะมีอะไรดีนะ เฮ้ย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ย เอ่อ เฮ้ยจึ๊บ โอ้ย เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ my fucking god dirt โอเค โอ้ น้ำ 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 ฮึบโอ้ โอเค ตอนแรกผมน่าจะอุดมันตั้งแต่แรกนะผมผมความคิดไม่ทันนะครับ อ่า อือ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 โอ้โหโอ้โห damage แรงมากครับท่านผู้ชม โอ้โห ตายเลยครับ เช็ดเค นี่มันแค่ซอมบี้โง่นะนะ แล้วระดับอะไรผมจะไปสู้กับ Chucky วะ เออ นะครับ มันวิ่งมาละ เออ มาดิ มาดิ มาดิ
เอ
มาดีมาดี มาดีโถยกากมาดีโอ้โหโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะ ครึ่งหลอดนะ ครึ่งหลอดนะอย่าให้มันมา damage เรานะครับเออตายเลยวะคือเลือดมันโอ้โหไม่อยากจะสู้กับแม่งแล้วครับ เออปล่อยวางไว้ดีกว่านะครับผม โอเค ชึบโอเคได้บล็อกอะไรมาอีกเนี้ยเอ้ยเวลเอามาทำอะไรไม่รู้เราไม่ได้ enchant ด้วย เออโคตรจะ GG easy นะครับ โอเคเราไปหาสถานที่เปิดใหม่ดีกว่านะครับผม โอเคเออจึบเออจึบเออชึบเออชึบเออชึบโอเค เพื่อผมเพื่อผมเพื่อโอเคเออจึบเอ้าเออจึบ เอ้ยคือมันยังไม่มีดาบที่ผมต้องการเลยนะคือยังเกาะมีแต่แม่งกะเกาะกากมากอะครับ นะครับผมโอเค โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออหมาน้อยโบโลลูกพ่อ โอเค โอ้โหโอ้โหเฮ้ยแต่มันยัง damage ไม่เท่าไอ้นี่นะครับ damage ยังไม่เท่ากับ เจ้าบ๊อบบ๊อบเมื่อกี้ครับ เออเออเอออย่าให้มัน damage โดนพ่อดิลูก โอเคโอ้โหลูกอย่าไปกัดโอเคมันตายโอ้ได้เกาะเยสเคโอเคดีมากลูกพ่อ อ่าเดี๋ยวให้อาหารมันดีกว่านะผมโบโล หาไปลูก โอเคลูกให้พ่อกินบ้างนะลูกกูจะตายหาลูกเลย ดาบเป็นโอ้โห sharpness สอง Bane of หนึ่ง knockback สอง fire สอง looting หนึ่ง unbreaking สาม เกาะด้วยครับโหดเลยครับเกาะโหดเลยครับผมบอกเลยท่านผู้ชมครับ โอเคมีอะไรพอจะสู้กับ Chucky ได้นะครับ โอเคบางคนก็กลัว Chucky นะ เออโอเค อันนี้เหรออ่าเก็บไว้ก่อนนะลุงโอเคไหมลุง โอเคนะลุงตามนั้นลุงอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะลุงเอ้ย โอเค โอเคลุงผมมีของมาแลกแล้วลุงเอ้ย ลุงเอ้ย ลุงไม่ตอบลุงแม่งโคตรหยิ่งบอกเลยนะครับ โอเค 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 โอ้ money money easy money money โอเค give me give me yeah give me yeah GG easy W P เอ้ยลุงกูหายไปไหนวะนั่นน่ะ ลุงแซนดิส อ้าวลุงกูหายไปไหนวะนั่นลุงปะวะเอ้ยลุง เฮ้ยอะไรขอแลกของหน่อยครับ เออเนี่ยเห็นไหมลุงเขาพูดด้วย ยาอาลักกี้มาทำพ่อมึงเหรอลุงเออกูขอโทษ ลักกี้บอกจะต้องอย่างนี้สิลุงเออดีมากลุงเอ้ย เฮ้อเฮ้อพ่อมึงอะลุง <laughs> ล้อเล่นนะลุงลุงอย่าโกรธผมนะ เออพ่อมึงอะลุงโอ้ยลุงนี่แม่งลุงไม่ได้ดั่งใจผมเลยลุงไปตายซะลุง ไปตายซะลุงไปตายซะลุงเออลุงเอ้ย โถ่เอ้ยของก็ให้ไม่ดีเลยอันนี้อะไรมาอีกเนี่ย lucky bow เลยนะ เอามาทำไมหลายๆอันเนี่ย lucky bow นะฮะ โอ้ ที เอ็น ที มาทำเปลี่ยอะไรวะ หิวเหรอเอาไป <laughs> หมาเด้อหมาใส่ย่อครับผม โอเค โอเค ลัคกี้ไก่ไก่ลัคกี้มันลัคกี้ยังไงไอ้ไก่โง่ <laughs> โอ้ยมันที่ผมเปิดมายังไม่มีพวกของดีๆเลยนะนอกจากอย่างเงี้ย เอ้ยมีแก๊ปว่ะ คือผมไม่กล้าไปสู้กับ Chucky ว่ะ Chucky แม่งสามหมื่นนะเว้ยแล้วแล้วคือเขา combo นี่แรงมากครับผม บอกเลยเฮ้ยโอ้โหของดีนานๆมาที ต้องมาแล้วอย่างนี้เออเฮ้อฮีโร่ด้วยฮีโร่ด้วยฮีโร่ด้วยเยสเค อือหือก็จะ จี จี ดับเบิลยู พี Easy Game Easy Life ผมบอกเลยนะครับ โอเคชึบเอ่อ ทอง เอามาทำไม เออว่าแต่เราจะปั้นมันดีไหมไม่เอาดีกว่าผมขี้เกียจปั้นมันให้มันเป็นแบบหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเอามันแบบ default แหละดีแล้วนะครับ มันจะออกมายังไงมันก็ออกมาเหมือนกันนั่นแหละ โอเค ชึบ มันเสียวโอ้โห มีแล้วอะเรามีแล้วอันนี้ไม่ได้ enchant ด้วยนะแถมไม่ไม่ได้ enchant ด้วย เอ่อ เอ่อ มีของดีๆไหมลุงเอ้ย นี่คือการปลุกความฮึกเหิมเออเออ เฮ้ยลุงแม่งไม่ได้ใจเลยว่ะลุงเอ้ย โอเค โอ้ โอ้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 มันไล่แรงนี่มันไล่แรงนี่ มันร่อนแรง โอเค โอเคมันร่อนแรงนี่ร่อนแรง โอเคผม โอเคโอ้โหยออกทำบรื้อนี่ออกทำบรื้อโอ้ย เฮ้ย this is this this is a Sparta โอ้ GG โอเคแต่ก็ไม่ต้องการละนะครับ โอ้ my fucking god dirt อ่ะ เอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้โหน้ำฮึบอบ โอเค โอเค อ่า เอ้ย เฮ้ยโยม โอ้ยไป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 ซะ ไปซะไปซะเออมันต้องอย่างนั้นสิลูกพ่อ เอ้า ของหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย โอเค ธนูโอ้โหไม่มีลูกเอามาทำเตีย lucky potion ลาวามาจุก Chucky น้ำโอเค น้ำเอามาทำไมวะอ๋อเผื่อเผื่อโดน damage เรา อืมน่าจะมีแค่นี้โอเคผม ถ้าเกิดเชียร์ใครอย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันได้ว่าทีม Chucky หรือทีมดรีมคุงนะครับผมโอเคจะเป็นไงอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องเออล้อเล่นยังยังยังไม่ไป <laughs> นะครับโอเคเราจะไป fight กับ Chucky กันนะครับผม ว่าแต่ Chucky อยู่ไหนวะ นั่นสิ Chucky อยู่ไหนอะ เฮ้ย Chucky ไปไหนวะ ผมรู้สึกผมหลงอ๋อเจอละ โอเค เฮ้ยจึ๊บเออเออ โอเค โอเคได้เวลาสู้กับ Chucky แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมภาคเจ็ดรอภาคไทยมาอยู่นะครับเออโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาลุงก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปหาจ่าเจมก่อน แหม จ่าเจมเออว่าไงคือผมมีของครบแล้วลุงไม่ใช่ลุงสิจ่าใช่ไหมเออเรียกอะไรก็เรียกเถอะ เนี่ยผมผมมีของครบเลยยกเว้นหมวกครับผมเป็นหมวกเหล็กเออไม่เป็นไรขอให้เจ้าโชคดีนะ บายละโอเคครับผม เออเอ้ยโอเคเอ้ย เอ้ยผมจะไปยังไงดีเนี่ย เอ่อ ผมไม่กล้าไปทางนั้นนะแต่ก็เอาวะโอเคผม ไปก็ไปนะครับไม่ใช่ Chucky มาดักเราตรงข้างล่างเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศนี่มัน น่ากลัวมากครับผมบอกเลย โอเค ชุบ อีเหี้ย มา Chucky Chucky โอ้ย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  Chucky no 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 Chucky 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 เออโอ้โห โอ้ย Chucky Chucky ไม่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 โอ้โหดูมัน damage ผมดิ damage อย่างแรง Chucky ไม่ Chucky เฮ้ย Chucky ตกหลุมไว้โดนหมากูแล้ว Chucky เฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่าหมากูอย่าฆ่าหมากูกูมันฆ่าหมากู Chucky มันฆ่าหมากูเหรอเฮ้ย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  อืม เฮ้ยเอาดิ Chucky Chucky มาสิ Chucky Chucky ฮึบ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  Chucky เอาปะล่ะ Chucky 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 โอ้ยผมจะตายเอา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 ฮึบขึ้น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 โอ้ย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  ฮัลโหลฮัลโหล Chucky ไม่ขึ้นมาเหรอ โอเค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  โอ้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  Chucky มันแรงจริงอะ Chucky มันแรงจริงอะ Chucky มันแรงจริงอะ เออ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 นี่ไง Chucky โดนไปสิโดนไปโดนไปโดนไปอย่าลืมไปกูมีไฟโอ้โหยาวๆครับผมเอาดิ Chucky Chucky ยังไงอะ Chucky Chucky ไหวเปล่า Chucky เอ้ยผมสู้ Chucky ชนะครับผม โอ้ยเกือบไม่รอดครับ Chucky มันแรงจริงครับผมเลือด Chucky มีตั้งสามหมื่นนะผมท่านผู้ชม เออผมแทบไม่ไหวอะนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาจ่าเจมส์ก่อนนะครับผมผมก็จะได้ตังค์มานะครับผมโอเคโอ้ เกือบตายเอานะครับดูสีหน้าของผมดิ <laughs> โอเคผมก็ตั้งค่าให้ Chucky มันไม่ได้แบบน่ากลัวมากนะผมเอาให้มันดูมุ้งมิ้งนะครับ ให้เด็กดูได้ จ่าเจมส์ เอออะไรคือผมสู้ Chucky ได้แล้วเว้ยจริงเหรอโอ้โห สุดยอดไปเลย เออครับก็รางวัลมีให้ใช่ไหมครับเออเออตรงกล่องนั่นอะโอเคครับผมว้าว โอเคครับผม ชึบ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 โอเค โอเคจ่าผมไปนะไว้เจอกันอีกทีขอให้จ่า เจอคดีที่มันดีกว่านี้นะไม่ใช่เจอตุ๊กตาผีเนี่ยเออเออเจอกันโชคดี see you again เจอปืน ครับนั่นมันพี่เอกไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะ ครับ เฮ้ยโอเค ค่อยสดชื่นขึ้นหน่อย Chucky ไม่มีอีกแล้วนะครับโอเคก็ไหนเราลองดูอีกทีสิ ป้าบ Chucky ยังมีอยู่หรือเปล่า อุ้ยมีเลือด อ๋อไม่มีอีกแล้ว Chucky ไม่มีอีกแล้ว โอเคผมใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมที่จะกระทืบไลค์นะผมแล้วกดแชร์แล้วกด Subscribe ช่องดรีมคุงกันด้วยนะครับผมโอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคก็อยากให้ผมสู้กับใครอีกก็อย่าลืมที่จะ คอมเมนต์บอกกันได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม